กราบทักทายสบายดีและสวัสดียามแลงๆ เด้อ มาพบพ้อกับปูนาสาวลาวคือเก่านะพี่น้อง ค่ำแล้วสาวปูก็ยังบ่ทันเมือ พู้นแหละ มืดพู้นแหละเนาะพี่น้อง จั่งสิได้เมือแต่ละมื้อก็ได้เนาะ หลายๆ คนก็ถามสาวปูเข้ามาว่า เป็นหยังคือแบบจักตอกไวแท้ ตัด อันนี้คือแบบตัดไม้จักตอกไวแท้เนาะ ตอกอะตอกไว้มัดข้าวนั่นแหละเนาะ คือเขาถามเข้ามาว่า ข้าวสาวปูออกแล้วบ่ หรือว่ามันมานลูกแล้วบ่ ที่จริงมันยังบ่ทันท้องเนาะ แต่ว่าต้นข้าวสาวปูหากำลังป่มเนาะพี่น้อง คือสิออกตามหลังหมู่ เนื่องแต่ว่ามันเป็นข้าวกลางเนาะ นอกจากแบบว่าฮอดเดือนมันจึงออกนะพี่น้อง ก็คือแบบตอนนี้ก็คือแบบรอท่าหั้นนะพี่น้อง ข้าวบางคนก็ออกฮวง กำลังมานถือพานั่นแหละ กำลังสิออกฮวงเนาะ แต่ว่าข้าวสาวปูเป็นข้าวกลางเนาะพี่น้องเอ้ย มันก็เลยแบบออกช้าแน่เนาะ บางทีก็ต้องเกี่ยวข้าวดอแล้วพุ้นจั่งสิได้เกี่ยวข้าวกลางเนาะพี่น้องเนาะ อีกอย่างหั้นนะ ก็สิตัดไว้หั้นนะ ไม้มันก็เริ่มแบบว่า มันบ่หลายเนาะพี่น้อง ผู้ใดก็ตัดตัดตัดเนาะ บางคนก็ซื้อเอาสะดวก ถ้าสะดวกซื้อเนาะ บางคนก็จักเอาเนาะ แต่ว่าทุกๆ ปีแบบครอบครัวสาวปูก็สิจักต่อเองเนาะ เพราะว่ามันก็มีอยู่ในห้วยหั้นนะ ถ้ากายเวลาแบบไม้แก่ไปก็สิจักบ่ออกหั้นนะ ตอกหั้นนะพี่น้อง ก็คือแบบตัดแต่หัวทีเนาะ ปะ มาตัดไม้กันเลยนะพี่น้อง บัดนี้ แม่ก็ตัดไม้ถ่าแล้วเนาะ ก็สิมาแทกไม้แล้วก็สิตัดไม้นำ เพิ่นแทกไม้แล้วก็ตัดไม้แล้วก็สิลาบตอกให้มันเป็นชิ้นเป็นอัน เอาใจมันออกซะก่อนนะ จั่งสิได้จักตอกได้เนาะ บ่แม่นสิผ่าออกมาแล้วสิจักได้เลย บ่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย แทกซะก่อน แทกให้พอดีกันกับตอก มันจะเป็นระเบียบ มัดก็สิง่ายๆ เนาะ สิบ่สั้นเกิน แล้วก็สิบ่ยาวเกินมันเนาะ มันเฮ็ดให้มัดง่ายเนาะพี่น้องเอ้ย ต้องแทกจั่งซี้เนาะ เบิ่งสาวปูสิไปเปลี่ยนแม่สาวปูก่อนเนาะ ให้เพิ่นลาบตอกเนาะ แต่ว่าสาวปูลาบบ่ค่อยถนัดปานใดเนาะ แต่ถนัดตัดเนาะพี่น้องเอ้ย ตะเว็นกำลังสิตกเนาะพี่น้องเอ้ย แบบจ้าของเนาะ ตะเว็นนี่ค่ะ อันนี้นะ
แทกซะก่อน
แทกซะก่อนจั่งตัดเพิ่นว่า โอ้ย ย้านเฮาลืมเนาะแม่ แทกซะก่อนจั่งตัดเนาะ เพื่อว่าความสะดวกสบายนะพี่น้อง เพื่อความเป็นระเบียบเนาะ เวลาเฮาไปมัด มันจั่งบ่สั้นเกิน แล้วก็สิบ่ยาวเกิน มันสิบ่เฮ็ดให้เสียไม้เนาะพี่น้องเอ้ย แทกซะก่อนเนาะ เอาตัวนี้เลยเนาะแม่ เป็นส่ำนี้บ่แม่ ส่ำนี้เพิ่นว่าเนาะ ตัดซะก่อนเนาะ ผ่าก็ผ่าอีโง่งตัดอ้อยซะเนาะ รถไปตัดอันนี้มันบ่อยากเพียงบ่ได้เด้เนาะ เป็ดปลาเลยกินเนี่ยเลย นี่วันนี้เนาะ ไม้พะบ้านก็แฮ่งจักม่วนเนาะ แต่ว่าต้องได้ซื้ออะเนาะ ในนาบ่มีเนาะพี่น้อง ต้องขอซื้อนำเพิ่นนั่นแหละเนาะ คือกระเทินเนาะ
เทิน เฮ็ดจ้ะ
ยัง
ก็เอาชุดมานั่นน่ะพุ้นแหละ
ชุดอะไร ชุดอยู่พี้เนาะ มาตัดเอง
ไม้กระเทินจักตอกไว้
เพิ่นว่าไม้กระเทินจังซี่ก็จักตอกไว้เนาะ เหลือป่องหนึ่ง สองป่องเนาะ จักตอกไว้มัดข้าวต้ม ไว้มัดหั่นมัดนี่เนาะ
เพียงเพียงเพียง
มันสิเพียง โอ้ มันเป็นผ้าอีโงง บ่แม่นผ้านะ เพิ่นว่าให้เกียนเพียงๆ พี่น้องเอ้ย เบิ่งสิลองเกียนเพียง โอ้ เพียงอยู่ เพียงอยู่ แม่ก็เกียน แม่ก็หลาบตอก แก่โพด
ก็นานออกมาของพอนะ
แล้วระบุให้มันเลย
บอก อ่อนโพด
อ่อนโพด อ่อนโพดก็บ่ได้นะแม่
บ่เอา
บ่ทัน ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปสาวปูก็สิขอโจะไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปแหน่เด้อ สบายดีพี่น้อง